อารมณ์ตัวเองอะถ้าคุณควบคุมได้ คุณก็จะคุมชะตาชีวิตตัวเองได้ ฟังเยอะครูเรื่องนี้แล้วยังไง ถ้าคุณอยากควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะ คุณต้องเป็นผู้ดูอารมณ์ตัวเอง พูดมันก็ง่ายอยู่เนาะ ดูอารมณ์ตัวเองมันดูยังไง ครูเล่าเคสนี้ให้ฟัง เวลาครูคุยกับสามีครู มันจะมีอากัปกิริยาบางอย่างของสามีครูที่ครูจะไม่ชอบ อย่างเช่นพูดแล้วเขาก็ทำแบบถอนหายใจอะไรเงี้ย ครูจะไม่ชอบเลยแบบเนี้ย ครูจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา โมโหขึ้นมาทันทีแล้วครูก็จะแบบฟึดเลย แล้วตอนนี้ครูก็จับอารมณ์ตัวเองได้ พอสามีครูเริ่มทำอาการแบบนั้น ครูจะเริ่มรู้ตัวเองละ เอาละแม่งโกรธและมามาและมาที่มือและมาที่หน้าและอะไรเงี้ย พอครูจับอารมณ์ตัวเองรู้ว่ามันมาแล้ว เฮ้ยครูสงบมันลงได้นะ ครูบอกคุณเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องระงับอารมณ์ตัวเอง เพราะการระงับหรือกดข่มมันจะยิ่งทำให้ระเบิด ให้คุณมองมันว่าอ่ะมันมาแล้ว ถ้ามันจะแสดงก็ให้มันแสดง แต่ถ้าคุณมีการรู้ตัวแบบเนี้ย การแสดงมันจะน้อยหรือบางทีไม่แสดงเลย อย่างครูรู้ว่ามันมาแล้วมาที่มือแล้วเริ่ม ครูก็จะตบอกตัวเองละ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วอะไรเงี้ย พอเป็นอย่างเงี้ย มันจะเย็นลง แล้วครูก็จะควบคุมมันได้โดยอัตโนมัติ แรกๆครูก็ฝึกนะ ก็ปี๊แตกไปหลายครั้งจนมันดีขึ้นดีขึ้น แล้วพอครูควบคุมอารมณ์ได้ตัวเองแบบนี้ กับคนอื่นครูก็ควบคุมได้เช่นกัน กับสามีคุณเนี่ยสุดๆ และกับคนอื่นเนี่ยไม่เท่า คนอื่นยังมีความเกรงใจนะ แต่กับสามีกับแม่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเกรงใจ ถ้าควบคุมกับสองคนนี้ได้ครูกับคนอื่นรอด แล้วทุกวันนี้ครูก็ควบคุมมันได้ แต่ถามว่ามีหลุดมาไหม มี แต่ก็กลับมาทบทวนตัวเองว่าเฮ้ย เพราะอะไรทำไม ทำไมเราถึงโกรธในเรื่องแบบนี้แบบนั้น เอามาคิดทบทวนแล้วก็ปรับปรุง อย่าไปตีอกชกตีตัวเองว่าเฮ้ยทำไมแกไม่ควบคุมตัวเองให้ได้วะ ทำไมแกไม่ได้เรื่องแกอยู่ในขั้นพัฒนาตัวเองนะเว้ย แค่นี้ยังทำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ อย่าไปโทษตัวเอง ก็คิดซะว่าเฮ้ย มันคือการเรียนรู้บางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา มันก็คือตะกอนในจิตใจใช่ปะ มันทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ย คุณจะต้องพัฒนามันนะ มันทำให้คุณดีขึ้น ไอ้สิ่งที่คุณเจอปัญหาที่มันอยู่ในอกคับใจคุณเนี่ย มันกำลังทำให้คุณสว่างสะอาดขึ้น อย่าโทษตัวเอง แต่ขอให้คุณมีสติรู้ตัวเนาะ การนั่งสมาธิจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ครูบอกเลย คุณนั่งทุกวันนะ บางวันคุณนั่งเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำ แล้วมันรู้สึกอิ่มเอมใจตอนที่นั่ง แล้วพอระหว่างวันที่ครูทำงานครูจับอารมณ์ตัวเองได้ว่าตอนนี้ครูดีใจสุดๆ ตอนนี้ครูกำลังโมโห มันจะเหมือนครูดูอารมณ์ตัวเองได้ พอเราดูอารมณ์ตัวเองได้ อารมณ์นั้นมันจะเย็นลง เพราะเหมือนเรารู้ตัว ยังไงก็เรียนรู้เนาะ เพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตเหนือสิ่งอื่นใดดูแลสุขภาพเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ